ไงเธอวันนี้
ไป
อะไรเป็นไร
ไร
เป็นไร
น่ะมึงจะทำกูอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
ทำไมมีปัญหา
คือเป็นอะไรมากปะ
มีปัญหาเหรอ
เออมึงอะมีปัญหากูชอบทำร้ายกู้
โอ ไม่ไหวไม่ไหวอะไรไม่ไหวเอาล่ะเธอในครั้งนี้เว้ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการทำดาบใหม่นะซึ่งกูเป็นคนทำเว้ยเธอไม่ได้เป็นคนทำโอเคป่ะ
แล้วให้กูมาทำไม
อ๋อมาเป็นเพื่อนเฉยๆอะมาเป็นแบบคนให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยคือมาไม่ได้เลยลำบากชีวิตมาก
ก็
แก
ก็เปล่า
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะมึงจะบอกว่าก็ใช่มึงจะบอกก็ใช่ใช่ไหมแน่ๆเลย
ก็เปล่า
แน่ๆเลย
ก็เปล่านะ
ดูครับดูเอาล่ะเธอปะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะเธอดาบใหม่เป็นดาบโอเด้งแบบ2อันน่ะ
<laughs>
แบบดาบยามะกับดาบซูชิตะรวมเข้าด้วยกันเป็นดาบที่โคตรเท่มากไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า let's go
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ID Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ขั้นต่ำแค่ 20 บาท และยังบริการกด game pass rate 7 มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruit King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆ ใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
โอเคมาเธอมาขั้นตอนแรกนะเราต้องไปกันที่เกาะเต่ามึงจะเหินอะไรวิชาตัวเบาเลยของมึงเนี่ยฮะทำอะไร
แล้วมันคุยเลยอ่ะก็ไปดิ
ทำไม ทำไมแล้วมึงนักเลงเพื่ออะไรไม่เข้าใจมึงเลยฮะทำตัวนักเลงคิดว่าแบบโอ้โหมันแบบมันเท่มากๆเลยมันสุดยอดมากๆเลยมาด้านหลังแมนชั่นแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นอะมึงเห็นอะไรวะ
ไอ้พ่อ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงนี้มันคือที่อะไรวะเนี่ยหัดใช้ดูเงยหน้าแล้วก็ใช้ skill เนี่ย
กูก็ตายได้กูก็ตายได้กูตายขึ้นมาได้
โอ้เราต้องทำการคุยกับไอ้ตัวนี้ก่อนไว้เธอแต่ว่ากูคุยแล้ว
เดี๋ยวกูคุยด้วยเดี๋ยวกูคุยด้วยเดี๋ยวกูคุยด้วย
คุยไม่ได้หรอกเพราะว่า mastery มึงยังไม่ครบยังไงล่ะ
มึงทำคนเดียวเลยไป
เอ้าก็บอกอยู่ว่าทำให้กูแต่มึงมาให้กำลังใจมานี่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 ก่อน
มึงก็ทำคนเดียวไปดิแล้วจะให้กูมาด้วยทำไม
บอกอยู่มาให้กำลังใจคือมาด้วยไม่ได้เลยมึงก็บอกอยู่ว่ามาได้มึงเป็นคนพูดแล้ว
กูยังไม่ได้พูดเลย
ว่ามาได้ อ้าวเนี่ยมึงเข้าประตูตรงนี้ เข้าไม่ได้สิเดี๋ยวมึงเข้าประตูวาร์ปของกูประตูดอเข้ามานะเอ้า เข้าไม่ได้เหรอ
มึงมึนไงปังจะเข้าไปทำอะไรก็รีบๆเข้าไปทำไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูเข้าไปละป้าเราต้องทำการใช้คัมภีร์ใช้นี้ก่อนได้ป่าวะเฮ้ยใช้ได้ โอเคกูทำดาบซูชิตะก่อนเลยละกันนะดาบซูชิตะเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ยอ๋อ ขั้นตอนแรกเขาต้องให้ช้างฆ่ามันก็แค่แบบว่าเหมือนโดนมอนฆ่าให้เร็วมากที่สุดอะไรประมาณนั้นนะเธอเดี๋ยวเขาไปโดนฆ่าแล้วสะใจมึงอะดิกูตายอะใช่ปะ
ตายเถอะ
ใช่เลยสะใจ
ตายไป
สะใจเลยสะใจอ้าวช้างไม่เกิดให้มอนฆ่าได้ปะเนี่ยโอ้แต่มอนฆ่าช้าว่ะกากที่หายมอนเร็วกว่านี้มอนเร็วกว่านี้ดูดโอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละช้าเกินไปช้าเกินช้าเกินกอดช็อกโกแลตกอดช็อกโกแลต
สุดๆอะสุดๆอะ
แล้วตอนนี้เธออยู่ไหนอะ
ก็หาเอาดิ
โอ้โหไม่ได้แถมเสียค่าหัว <laughs> ค่าหัวกูลดอ่ะ ค่าหัวกูลดด้วย โอเคได้แล้วเสียค่าหัวไอเวนกูเสียค่าหัวด้วยอะเธอดีปะสะใจมึงเลยดิใช่ไหม
ฮ่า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 
<laughs> นี่มากูเสร็จแล้วแล้วนี่กูได้คริสตัลสีแดงมาด้วยเธอแลกกับค่าหัวตั้ง 4,000 อ่ะโคตรเยอะเลย
ฮ่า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 
ดูว่าค่าหัวจากมึงก็ได้ไป
เฮ้ย
เอามาดิเอามา ทำเป็นนิ่ง
แต่มึงจะทำอะไรก็เร็วอยู่
เนี่ยกูได้คริสตัลสีแดงมาแล้วมันคล้ายๆกับ Dark Fragment อ่ะเนี่ยคริสตัลสีแดง
ไหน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 กูยังไม่เห็นเลย
มึงมองไม่เห็นหรอกมันหยิบออกมาไม่ได้มันหยิบออกมาไม่ได้มันหยิบออกมาไม่ได้
โอ้โห ย
แล้ว quest อันที่สอง
ของมึง
quest อันที่สองไม่ให้ทำอะไรวะเดี๋ยวกูจำไม่ได้อ๋อ quest ที่สองจะให้ไปฆ่ามอนนะไปรับกันเลยดีกว่าเธอเนี่ยตอนนี้เขาเห็นหมอกอ่ะเธอเห็นหมอกปะ
บอก
โอเคเดี๋ยวกูก็จะฆ่ามอนพวกที่มันแบบว่ามีจุดสีชมพูเว้ย มอนตรงไหนมีจุดสีชมพูอ่ะแบบกูฆ่าหมดอ่ะ เฮ้ยเธออย่าแย่งเขาอย่าแย่งเขาอย่า
<laughs> อะไรมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจ
ไม่เอาอย่าพี่
<laughs>
เธอมันจะไม่เสร็จ quest เธอ
ฮ่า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 กูให้กำลังใจกูก็ผิดดูดิไอ้เหี้ยไม่ต้องเอากูมาก็ได้มึงไม่ต้องเอากูมาก็ได้
<laughs> มันให้ตรงไหน มันให้ตรงไหน
มึงก็ไม่ต้องเอากูมาก็ได้ถ้างั้นน่ะก็ทำคนเดียวไปเลยดิ
โอเคเธอมาก็เดี๋ยวไปกันที่เกาะสตรีไว้เธอ มานี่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 เดี๋ยวทำการฆ่ากันก่อนเลย ฆ่าพวกที่แบบมีจุดสีชมพู นี่ไงตีจุดสีชมพู เฮ้ยจุดสีชมพูหมดแล้วแล้วทำไมกูยังไม่ได้โอเคไอ้ quest ซูชิตะตามหามอนนะครับผมทำไม่ได้สักทีเว้ยคือมันแบบผมตามหาทุกที่แล้วอ่ะมันก็ไม่เจอนะครับผมดังนั้นผมว่าไปทำของยามะดีกว่านะเธอนะเราต้องไปทำการคุยกับไอ้เจ้าคนขายเรือแบบขายเรือเทพอ่ะเธอมาขั้นตอนแรกเราต้องไปกันที่ตรงนี้ก่อน เธอเข้าประตูมาทำไมเธอไม่รับ ally เขาเธอต้องรับ ally กันนะ
ก็เธอไม่บอกอ่ะ
ขอโทษละกันครับขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่นี่คุยแล้วก็ next ไอ้ตามหามอนเดี๋ยวกูค่อยตามหาแล้วกันท้อว่ะนี่แล้วก็คุย
เธออยู่ เธออยู่ไหน
อยู่ตรงท่าเรือแล้วเดี๋ยวไป นี่ต่อเธอเกาะเขาเรียกเกาะกลางเกาะกลางเข้ามาเข้ามาแล้วก็ไปคุยเรือไปคุยเรือรู้สึกว่าทุกๆที่ที่มีแบบว่าให้คุยเรือเทพจะมีนะดังนั้นเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปกันที่เกาะเริ่มต้นก็ได้นี่เข้ามาเธอ
เอาเข้าไปไม่ได้
ไม่ทัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาโอเค แล้วก็เสร็จแล้วกูได้อีกมา fragment หนึ่งแล้วก็เหลืออีกไอ้ตามหาบอสอะนะเฮ้ยมันต้องไอ้นี่ไปปกป้องปราสาทไว้เธอเหมือน energy หมดนะเนี่ยเหมือนแบบว่าเอื่อยอาดแล้วอะตอนเนี้ยเกมอยากนอนละ
<laughs>
ไม่อยากทำแล้วไม่อยากอะไรละต่อไปเราก็ต้องไปปกป้องปราสาทนะครับผมซึ่งไอ้ปราสาทที่เราจะต้องไปปกป้องเนี่ยมันต้อง AFK รอให้มันเกิดเว้ยแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดดังนั้นเราก็ต้องมาตั้งตามหาอีกแล้ว นั่นแหละเราต้องตามหาอีกแล้วนะครับผมโอเคโอเคตามหาไประหว่างนี้เดี๋ยวผมตามหาไปก่อนนะครับผมไปตัดไปตอนที่กูตามหาเจอแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวรับ quest ของอันนี้ก่อนละกันไออันนี้มันเกิดแล้วไอที่มันต้องปกป้องปราสาทอะนะ มันเกิดเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเธออยู่ไหนอะเธอกดกลับมาเธอกดปุ่ม
ที่เดิม
home กลับมาไม่รู้นะว่ามันให้คนช่วยกันตีได้หรือเปล่า อันนี้บอลรู้เหมือนกันแต่ว่าเขาขอตีคนเดียวนะครับ พอดีไม่รู้เหมือนกันส่วนไอ้ quest ตามหามอนกูก็ยังตามหาไม่เจอเลยปัจจุบันเนี้ยแม่งตามหานานชีพหายเลยเทคนิคในการตามหาใครที่รู้ก็ฝากบอกด้วยละกันนะครับ
เดี๋ยวกูช่วยตีเดี๋ยวกูช่วยตี
ไม่เอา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 อยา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 
เดี๋ยวกูช่วยตี เดี๋ยวกูช่วยตี
อยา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 
เนี่ยกูเตรียมแล้วเนี่ย
อยาอยาอยา
เดี๋ยวกูเปิดเผาช่วย
เอา เธอไม่ ally อ่ะเธอลบ
เฮ้ย
ally เขาเหรอ
ลบบ้าอะไรมึงเข้าแล้วออกใหม่เมื่อกี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองปกป้องปราสาทปกป้องปราสาทใจพวกมอนพวกนี้
เดี๋ยวกูช่วยตี กูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ไม่เอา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  ไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ ฮึบจบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกูก็ได้ไอ้เจ้าคริสตัลด้วยโอเคสุดยอดไปเลยกิโลฟุตไม่กอดโอเคเธอต่อไปเราก็ต้องไปรับ quest กันต่อนะแล้วเราก็ต้องไปกันที่เกาะบิ๊กมัมขอ ally เธอก่อนเลยละกันไปไปไปเดี๋ยวเขาไปรับ quest เธออยู่ที่เกาะนี้เอาไว้แหละเดี๋ยวเขามา
ไม่รอกูจะหนีไปเลยแล้วไม่กลับมาอีก
ต่อไปเขาต้องไปฆ่าบิ๊กมัมไว้เธอกลับ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่เอาไม่เอ้ยอันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้แต่ว่าเขาต้องเป็นคนตีจบเขาต้องเป็นคนตีแล้วก็เป็นคนแบบ
เดี๋ยวกูจบให้เดี๋ยวกูจบให้
จบอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าประตูมาเข้าประตูมาเข้าประตูมา
เดี๋ยวกูจบให้เดี๋ยวกูจบให้เดี๋ยวกูจบให้
เข้าประตูมา
เดี๋ยวจบให้
อย่ามาไม่เอา
ตีไหมโอ้ยกูเข้าไม่ได้
แค่กู อ้าวนี่ไงนี่ไงไอ้นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้มึงพูดบอกว่าทำให้กูเสียเวลานี้คือมึงแกล้งกูใช่ไหม
มันเข้าไม่ได้จริงๆกลับมา
กลับมาแล้ว
ที่เดิม
เนี่ยมึงแกล้งกูเมื่อกี้มึงพูดบอกว่ามึงจะทำให้กูเสียเวลา
เร็ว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 
ไม่มันต้องรอ cooldown อยู่เธอรู้ใช่ไหมว่า skill นี้มัน cooldown นาน
โอ้ยชักช้าว่ะชักช้าว่ะไม่นานนะก็ปกติปะ
นานเขาเข้าไม่ได
เฮ้ย้
เนี่ยมึงแกล้งกูอ่ะ
กูไม่ได้แกล้งของจริงเนี่ยเร็ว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 
เนี่ยมาเข้าตรงนี้ตรงนั้นมัน safe zone ไงน่ะอ๋อ
ก็มึงมึนไง โคตรเวอร์อะ
มาตีดีมาตีดีบิ๊กมัมอ่ะบิ๊กมัมเนี่ย ว้าว
ไม่เอาอะ
โอ้ยกูล่วงกูหล่นลงมาเลย
เดี๋ยวกูจบให้เดี๋ยวกูจบให้เดี๋ยวกูจบให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คู่แข่งอะ
ฮะอะไรแข็ง
อ๋อโดนแข่ง อ๋อกูเดินไม่ไป เฮ้ยไปแล้ว
กูตีเอ้ยเธอมันจะตายละว้าวกูก็จะตายด้วยเฮ้ยเขาต้องห้ามตาย
ก็กูไปกูถอยให้แล้วเนี่ยกูถอยให้แล้วเนี่ย
เขาต้องห้ามตายเธอสะกิดอีกหน่อย เขาต้องห้ามตายถ้าเขาตาย quest มันจะระเบิดไปเลยโอ้ยกูจะตายเว้ย
เอา
โอเคเสร็จแล้วแล้วมันก็บอกว่า loading loading ไปไหนอ่ะกู warp มาอ๋อมันต้องแบบว่านี่ไงกูต้องมาเปิดคันโยกตรงนี้ฟึบ เฮ้ยพวกผีพวกผี พวกผีแล้วเธอมาช่วยเขาไม่ได้อีกไง แล้วก็หาคบเพลิงต่อกูก็จำไม่ค่อยได้ว่าคบเพลิงแม่งอยู่ไหน จุดไม่ติดจุดไม่ติดเอ้า เอ้า
เฮ้ย
จุดไม่ติดเว้ยเอ๊ะอย่าบอกนะว่ามอนบักนี่ไง อุ้ยมีบอสด้วย ฟึบ เธอมาช่วยเขาหน่อยดิ warp มา
กูจะไปยังไงไปไม่เป็น
นั่นเลยดิเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ยโดนขัด skill มาดิกูหมัดต่อยละกูไม่สน แล้วกูต้องเสร็จ โอเค สวยงามครับอ๋อประตูเปิดละก้อนเมฆเยี่ยมมากเลยเธอตอนนี้เขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไอ้ quest ของไม่แน่ใจว่าของยามะหรือว่าของซูจิตะนะแต่ว่าตอนนี้เขามีไอ้เจ้าหินแดงนี่ตั้ง4อันแล้วเขาเหลืออีก2 quest ไว้เธอซึ่งไอ้ quest ที่ยากที่สุดเนี่ยมันคือ quest ตามหามอนแม่งยากชิบหายเลยหายากแบบยากมาก
เย้
คือแบบหากันเป็นชั่วโมงได้อะจริงๆที่เขาตามหากันนะ
เออหน้า หายไปนานๆเลยมึงอะ
Very good กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วเธอกูเสร็จแล้ว สุดยอดไปเลย กว่ากูจะเสร็จในที่สุดเขาก็ทำเสร็จสักทีนะเธอไอ้ quest ตามหามอนน่ะก็เหลืออีกอย่างเดียวแล้วเธอนั่นก็คือเราจะต้องไปทำการตีไอ้เจ้าไม่ดิเขาต้องให้บอสเคียวตีเขาเว้ยเธอเดี๋ยวเธอรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวเขามาหาเดี๋ยวเขาไปรับ quest แป๊บ เอ้ย เธอคิดว่าเธอจะสุ่มได้ที่เสกบอสเคียวไหม
ไม่รู้
เฮ้ยเขาเชื่อว่าเธอทำได้มานี่เธอออก safe zone มาก่อนไม่งั้นมัน warp พาเธอ warp ไปไม่ได้มาเดี๋ยวเขากดไปละมา
แป๊บนึงเก็บกล่องก่อน
คือกล่องมันสำคัญขนาดนั้นเลยอ่ะไปละ
เออสำคัญ
มาโอเค เธอมานี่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 มาสุ่ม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  สุ่มจนกว่าจะได้ที่เสกอ่ะเธอมันจะเป็นลูกไฟเว้ยเนี่ยเราต้องมาคุยกับไอ้ตัวเนี้ย Dead King ช่วยกันสุ่มมันจะได้แบบสองคนมันก็ต้องมีโอกาสเยอะกว่าอะไรประมาณเนี้ยเธอแล้วเธอก็มีโบนเยอะด้วยเขาแอบไปส่องในรหัสเธอมาเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูจะไม่ได้ไม่นะเธอได้ลูกไฟเธอบอกเขาด้วยเด้อ
หรอ ไม่บอกค่ะเนาะกูจะเก็บไว้คนเดียว
บอก กูไม่ตีไว้เธอกูแค่ให้มันอ่ะตีกู
อืมกูได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
เรียบร้อย เขาต้องเหลืออีก2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเขาค่อยกลับมาเขาสุ่มไม่ได้ว่ะ
สมหน้า
อะไรนะ
โอเคเสร็จละไม่ได้
ว้า หรือไม่ก็นะเขาหาคนที่แบบว่า
โอ้บ้าเลย อื ม
สุ่มโบนได้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเขามาหาคนแป๊บมันบอกทีเดียวพอว่ะเธอแบบมันได้เลยอ่ะมันแบบมันได้หมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออมันได้แล้วมันได้ละ
ไหนอ่ะ
ต้องโดนฆ่าใช่ป่าวะอยู่ตรงที่สุ่มอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บอ้าวแม่งเสกซะละไม่กูกำลังจะโอ้ my god เดี๋ยวกูมาแป๊บไม่เป็นไรหรอกบอสยังไม่หาย จะมาเช็คเฉยๆนะว่าที่
เดี๋ยวกูฆ่าบอสให้เดี๋ยวกูฆ่าบอสให้
ยาเขาต้องโดนมันฆ่าโอเคโอเคยังรับ quest อยู่เขาต้องโดนมันฆ่ากูเสียค่าหัวอีกแล้วสุดยอดจริง
ก็เดี๋ยวกูฆ่า
ฮ่าฮ่าอ้าวอ๋อไม่เสียค่าหัวโอ้ดีจังเลยอันนี้ turn โอเคโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มอนแม่งโหดชิบหายเลย โอ้ยมอนแม่งดุว่ะ เฮ้ย skill แม่งติดหินหมดเลยสุดยอดว่ะสุดยอดจริง เธอจะตีบอสไปเลยก็ได้นะเพราะตอนนี้เขาแค่เหลือตีมอนพวกนี้เสร็จเขาก็ได้แล้วแล้วก็
ไม่ตีอ่ะ
จัดมาอีกเลย
ขี้เกียจ มึงอยู่ไหนก่อนกูหามึงไม่เจออะ
อ๋อเขาทำ quest อยู่ไงเขามาตีพวกมอนพวกเนี้ยถ้าเขาตีเสร็จแล้วเขาจะได้ดาบแล้วเธอเป็นดาบสุดโหดเจอละ แล้วก็เปิดท็อตอ่ะ อย่าบอกนะว่ายังเปิดไม่ได้ เรือมอนอีกแล้วมอนอยู่ไหนฮัลโหลโอเคกว่ามึงจะล่วงตกถึงพื้นนานชิบหายเลยแล้วก็เปิดอ่ะยังไม่ได้อีกเหรออ่ะกูตกไปตามมอนเลยนะ
เพื่อให้มันยาก
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นจุดแดงๆตรงของมอนอยู่ กูนี่กูมีความพยายามสูงเว้ย กูลงมาหามอนเสร็จปุ๊บ แล้วกูก็จะขึ้นไปใหม่ โอเคกูเข้ามาได้ละสุดยอดเลย มากูตีธรรมดาดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะโอเคโอ้โหเธอกูโคตรมีความพยายามเลยว่ะ <laughs> ความพยายามของกูนั้นแม่งเยอะจัดอะ โอ้ยอุ๊ยชิบหายละมีแค่นิดเดียวเท่านั้น ความพยายามของกูสุดยอดว่ะโอเค แล้วก็มาใส่ตรงนี้ใส่คริสตัลลงไปเรียบร้อยคริสตัล สีแดง ใส่เข้าไปกูได้แล้วเธอ กูได้ละเฮ้ยดาบยาวมาของกูเรียบร้อย ดาบสองเล่ม my god เทบาวเทบาวสอง
จะไปสับหมูสับเหรอ จะไปสับหมูเหรอแบบหมูสับอ่ะ
แม่งแซวกูซะไม่เสียแม่งเสียทรงหมดเลย
<laughs>
นี่ไงสับไง
โคตรเหมือนอ่ะ
สับไงสับสับ
สับหมูอ่ะ
สับเอาล่ะเธอในครั้งนี้นะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์ลืมกด sub
เนี่ยจบแล้วเหรอเย็นแม
จบ่แล้วเว้ยเอาล่ะสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับกูทำนานมากนะครับผมนานมากโอเคนะครับผมไปก่อนแล้วบ๊ายบาย see you again นะฮะ